สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ ต่ายมีใบของต้นโมกนะคะ ที่เพิ่งช่วยกันกับพ่อกรเนี่ยตัดตกแต่งกิ่งต้นโมกในบ้านนะคะ แล้วก็เอ่อพวกใบของต้นโมกเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะ เอามาทำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะเนี่ยค่ะ เตรียมใส่ถุงเอาไว้แล้วนะคะ จริงๆเนี่ยตัดใบของต้นโมกได้หลายวันแล้วนะคะ แต่ก็รอให้เขาแบบเฉาๆหน่อยเนาะแล้วค่อยมาทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนก็เป็นใบนะคะ ใบโมกนะคะ นี่ที่ได้ตัดมานะคะ พวกใบเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใบอะไรนะคะ เราก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้ทั้งนั้นนะคะนี่ค่ะ ประโยชน์จากใบไม้จากเศษหญ้าเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์อื่นๆมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือใบไม้แห้งนะคะสองเลยก็คือตะกร้านะคะ เพราะว่าเราจะทำปุ๋ยหมักในตะกร้าเนาะอย่างที่สามนะคะก็คือขี้วัวนะคะ จะเป็นมูลวัวมูลควายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นมูลไก่หมูอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องหมักก่อนนะ ในนี้ก็คือเป็นขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็คือนำใบไม้นะคะ ใบไม้แห้งของเราใส่มาในตะกร้าได้เลย เดี๋ยววันนี้ขอแรงพ่อกรนะคะ อ่ะ พ่อกรเอาใบโมกใส่ลงไปได้เลย วิธีการก็ได้พาเพื่อนๆทำแล้วในหลายๆคลิปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะใส่สลับกัน ใบไม้เศษหญ้าเศษอะไรนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ ขี้วัวนะคะ จะสลับเป็นชั้นๆไปค่ะ อ่า พอก่อนนะคะ หลังจากนั้นนี่ค่ะพ่อกรจาน อาจารย์ตักขี้วัว หลังจากนั้นเราก็จะ ตักขี้วัวนะคะ ลงไป คือแต่มีใบไม้เยอะเนาะ มีเศษเศษพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยเยอะ ก็เลยจะไม่ได้เน้นที่ขี้วัวนะคะ แต่ว่าการที่ไม่ได้เน้นขี้วัวแบบเนี้ย มันก็จะใช้ระยะเวลานานนะเพื่อนๆ ใช้ระยะเวลานานกว่าจะย่อยเนาะ เพราะว่าตัวขี้วัวเนี่ยเขาก็มีจุลินทรีย์ตามธรรมชาตินะคะ ที่จะทำให้ตัวใบไม้ของเราย่อยนะคะ อ่ะ จะใส่ไปประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็กดๆเข้าไปหน่อย หลังจากนั้นก็ หยิบใบไม้นะคะ มาใส่ได้เลย มันมีพวกกิ่งอะไรติดมาด้วยนะคะ ก็ต้องคอยแยกออก แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เพื่อนๆหาตะกร้าเก่าๆนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เนาะ เอามาทำปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ อ่า เท่านี้ก่อนนะคะ พอก่อนหลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นตัวขี้วัวลงมา ก็คือจะใส่สลับกันไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ยิ่งใบไม้เล็กๆแบบนี้นะทุกคน แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะย่อยนะคะ ถ้าเป็นเศษหญ้าเศษวัชพืชเนี่ยจะย่อยช้า เพราะว่าเขามีพวก คือเขามีความยาวอะทุกคน แต่อธิบายให้ไม่ถูกเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกนะคะว่ามัน มันช้ายังไง ทำไมถึงช้านะคะ อ่ะทีนี้เราก็กดกดเขาหน่อยนะคะ อืม แล้วก็ใส่ใบไม้มาอีกค่ะ พอก่อน คิดว่าตะกร้านี้เนี่ยย่อยเร็วแน่นอนนะคะ น่าจะได้ปุ๋ยใช้เร็วเลยแหละทุกคน เพราะว่าใบเขาเล็กนะคะ ประมาณว่าเหมือนใบก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่นานนะคะ ก็น่าจะย่อย อ่า ทิ้งไว้ทางนู้นก่อน อ่า พอก่อนนะคะ พอก่อน ใส่ปุ๋ยมาได้เลย อ่า พอค่ะ แล้วก็ใบไม้อีกนะคะ สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะทุกคน กิ่งเยอะ ไม่เป็นไรนะคะ กิ่งเยอะก็ค่อยๆแยกไปก็จะได้ตัดตกแต่งกิ่งต้นโมกด้วยนะคะ แล้วก็ได้เอาใบโมกเนี่ยมาทำปุ๋ยด้วยเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น่าจะเกือบหมดไหมพ่อกรณ์ อัดอัด อัดเข้าไปอืม น่าจะได้เท่านี้เนาะ อ่า หลังจากนั้นก็ใส่ขี้วัวมาได้เลยค่ะ อืมใส่มาอีกนะคะ ขี้วัวนี้ก็เป็นขี้วัวชั้นสุดท้ายเราก็จะใส่ให้เขาปกคลุม ให้ดี อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ ตะกร้าเราเล็กด้วยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อกรยกมาทางนี้เลย พ่อกรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยกมาทางนี้ให้หน่อย อยู่กับพวกเขานะคะ นี่ก็เป็นสองตะกร้าที่ต่ายเคยทำไว้นะคะ แต่ทีนี้ต่ายยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก เดี๋ยวต้องตักปุ๋ยคอกมากลบนะคะ อันนี้เป็นพวกวัชพืชนะคะต่างๆ แล้วก็เป็น พวกเศษหญ้าเศษใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะที่ต่ายบอกว่าเศษหญ้าน่าจะย่อยช้ากว่า เพราะเขามีความยาวแบบนี้ค่ะทุกคน กว่าที่เขาจะย่อยเป็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ย ดูแล้วน่าจะใช้เวลานานกว่า กว่าตัวใบไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยทับเลยค่ะทั้งสองตะกร้า สองตะกร้านี่คือทำไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็แต่มาเติมพวกเศษใบไม้ลงไปนะ ก็เลยจะต้องเติมปุ๋ยคอกทับข้างบนอีกหน่อยนะคะทุกคน โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามตะกร้าค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็เป็นการทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลย จะเป็นการรดน้ำเปล่าหรือว่ารดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ก็ได้นะทุกคน ต่ายก็ได้เตรียมน้ำเปล่านะคะ ลงในบัวรดน้ำเอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะต่ายก็จะราดรดนะคะ ด้วยจุลินทรีย์ นะคะ ที่ได้ทำเก็บไว้เนาะ จะเป็นจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเอ่อ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียงอย่างเดียว หรือจุลินทรีย์น้ำสับข้าวเพียงอย่างเดียวนะคะ จะเป็นจุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมักอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน เอามาช่วยในกระบวนการย่อยนะคะ ก็จะถือว่าดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำไปนะคะ แต่จะเน้นในตะกร้าที่เราทำใหม่เนาะ เพราะว่าตะกร้าสองตะกร้าที่เคยทำแล้วเขายังพอมีความชื้นอยู่บ้างนะคะ อ่ะ จะเน้นที่ตะกร้านี้เลย แล้วก็จะรดตะกร้าทั้งสองตะกร้า เพิ่มเติมด้วย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ ปุ๋ยหมักในเข่งนะคะ แล้วแต่หลายๆคนจะสะดวกเรียกกันนะคะนี่ค่ะ วิธีการทำง่ายแล้วก็เป็นการช่วยประหยัดลดต้นทุนด้วยนะคะ เรามีขี้วัว เราไม่จำเป็นต้องเอาขี้วัวมาหมักแล้วก็ใช้เพียงอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องซื้อมาเนาะเราก็หาวัชพืชใบไม้แห้งที่เหลือๆจากในบ้านในครัวเรานะคะ ในสวนเราอย่างเงี้ยเอามาทำปุ๋ยหมักแบบนี้ค่ะ ช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ